กับ
เสื้อพร้อมลายเซ็นนะคะ
เสื้อตัวนี้พร้อมลายเซ็นนะครับ
มี100ตัวเท่านั้นนะครับผมวันนี้
ได้แว่นตาไปกันแสงด้วย
ใช่ค่ะก่อนนอนดูไลฟ์พี่ท็อปนี่แหละนะ
ต้องรีบสั่งแล้ว
เราก็จะได้แว่นตาไปกันแดดกันลมมูลค่า 1,000 บาทพร้อมกับเสื้อยืดตัวนี้นะครับ
ไม่ใช่
เอาจริงคนเป็นเบาหวาน
แฟนเบาหวานขึ้นตาช่วยได้ไหมครับนี่ก็ช่วยได้ครับผมเบาหวานขึ้นตาอะไรที่เกี่ยวกับดวงตาคือสามารถช่วยได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับผมคือ10ปีขึ้นไปนะครับผมใช่ครับ10ปีขึ้นไปแล้วก็อาจจะบางคนก็จะถามว่า10ปีขึ้นไปนี้เกี่ยวกับเด็กมันมี
ช่วยได้เลยและที่สำคัญ 10 ปีใช่ไหม มีผลอะไรไหม
ผลอะไรไหมคือไม่นะครับผมอันนี้คือไม่ใช่ยารักษาโดยตรงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริม
อาเสริมผลิตภัณฑ์บำรุงนะครับบำรุงดวงตานะครับผม
ตะกร้าไหนได้พ่อค้า ตะกร้าที่100
ตะกร้าที่สามนี่ไงได้พ่อค้าไปในเสื้อ
ตะกร้าที่สามได้ปะคะ
บางคนถามว่าเป็นเบาหวานอ่ะสามารถทานได้ไหมผมจะบอกว่า
ไม่กินหมด2กระปุกแล้วครับไม่เก่งมาก
2กระปุกก็แสดงว่ากินประมาณ2เดือนไม่งั้นก็เดือนเดียวเพราะว่ากินเช้าเย็น
ใช่
ใครที่อยากเห็นผลเร็วก็
15วัน 15 วันหรือเปล่ากิน15วันประมาณนี้แหละ
กินวันละ2เม็ดได้ถูกไหมครับคือเช้าเย็น
กินวันละสองเม็ดได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่เช้าเย็นเห็นจะยิ่งเห็นผลไวค่ะ
เช้าเย็นใคร ที่อยากเห็นผลได้เร็วขึ้นนะครับก็วันละ2เวลาได้เลยนะครับ
ใน TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์ใหม่นะครับเมื่อกี้ไปแล้ว
เอาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กินเช้าเย็นค่ะ ธาตุพนมฟ้ามืดแต่ดูเต้าชัดแจ๋วหล่อสรุปไป สั่งแล้วค่ะขอลายเซ็นด้วยนะครับได้เลยครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลย
นั่นแหละครับก่อนจะจบไลฟ์นั่นแหละแต่ผมเซ็นให้100ตัวเลยนะ
100ตัวแป๊บเดียวขอให้ทุกคนกดสั่งเท่านั้นแหละ
ทำได้หมดแหละ
ตะกร้าแตกตะกร้าแตก มีเก็บเงินปลายทางไหมคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
มีค่ะ
<laughs> มีครับมีครับมีครับ
มี
บูทเอเนจีบูทเลยค่ะอะไร
มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ
อ๋อมีครับ
ทุกคนอย่าแผ่วนะคะมีเก็บปลาย
ไอ
กินหมดแล้ว 1กระปุกเป็นไงบ้างครับผมทุกคนสามารถรีวิวได้เลย
ทางค่ะ
สามารถรีวิวได้นะสำหรับคนที่
นะ คอมเมนต์ได้เลย
สำหรับผู้ใช้จริงผู้ทานแล้วจริงๆเนี่ยสามารถมาบอกต่อมารีวิวผ่านทางคอมเมนต์ได้นะครับตอนนี้ เพื่อเป็นการการันตีว่าได้ทดลองกินแล้วผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆอะไรเงี้ย
สั่งแล้วครับสั่งทุกรอบที่ลูกไลฟ์ครับขอบคุณครับไม่สั่งแล้วสั่ง้อีกนะครับผมกดแล้วกด
โอ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
อีก นะครับ
มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันทานได้ไหมคะ
ทานได้ครับผมทานได้เลยไม่ได้มีผลนะครับไม่ได้มีผลตอนนี้มีผลอย่างเดียวคือจะทำให้คุณมองเห็นชัดเจนมากขึ้นตาไม่แดงตาไม่แห้งนะครับแล้วก็สุขภาพตาดีขึ้นเนี่ยนี่คือผลที่คุณจะได้รับจากการทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
มีอยู่นี่
คำสั่งทุกคนแล้วครับช่วยอะไรได้บ้างครับผมซื้อ3กระปุกแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทานดีจริงหมด2รอบแล้วช่วยอะไรได้บ้างนะ ครับผมนี่เจ้าเบิ้งโทรศัพท์อยู่นี่เจ้าต้องซื้อไปกินว่า
อืม
เจ้ามักเล่นโทรศัพท์ยามมื้อคืนมันบ่
อือฮึ
จะต้องซื้อไปกิน นี้
ต้องซื้อไปทานเลย
บอกว่าปรับปรุงน้ำ
ซื้อ
นะครับ
บ่อยๆนะคะ
ไปให้ยายหรือซื้อไปให้ใครก็ได้ที่ ยายหรือตาตัวเองที่เป็นต้อลมหรือว่า ประสาท ก็มีแต่แม่ๆนี่แหละครับมารีวิวให้ฟังว่า ทานไปแล้วดีจริงครึ่งกระปุกแล้ว
เป็นยังไง
ว่าก็ให้เรียกทนายเนี่ยออก
เสียง ต้าวหยองเบากว่าเสียง
เสียงสิบ่มีแล้วตอนนี้
ไม่อยู่ในเสื้อหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่
ใช่ใช่
อ๋อเสียงต้าวหยองเบากว่า
ไม่ไม่วางไว้โต๊ะก็ได้ครับ
กระปุกแรกยังไม่หมดเลยแม่ แล้วสั่งไปอีกเลย
อ๋อเสียงเต้าเบามากเออ
แม่ซื้อครั้งก่อนเป็นวุ้นตาเสื่อมทานแล้วเงาดำในตาจางลงจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
รีวิวอันันี้
บ
ครับ
คือรีวิวจากลูกค้าจริงๆนะคะ
ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยเรื่องอะไรสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
มีไฮซี่ต้องซื้อไปกินนะครับผมอันนี้คือ เราทำมาเพื่อให้ตาทุกคนดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วยรักษาดวงตาให้ทุกคน ให้มองได้เห็นขึ้นชัดขึ้นแจ่มขึ้นใสขึ้น
อืม
นะครับ
อืมนั่นแหละ
ตาแม่เป็นต้อกระจกทานได้ไหมครับอันนี้ก็ช่วยได้ครับผมต้อกระจกอันนี้ก็
ต้อกระจกต้อลมดีขึ้นแน่นอนครับ
ซื้อกี่กระปุกได้เสื้อครับผมซื้อ3กระปุกขึ้นไปนะครับผมมันจะมีใน
ซื้อ 3 กระปุกขึ้นไป
TikTok เซต3กระปุกนะครับผม 1,000
บอกรหัสอีกรอบนึงบอกรหัสอีกรอบนึงเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาดู
รหัสบ้านฟ้า
พิมพ์ D1
กดลิงก์เข้าไป
กดลิงก์เข้าไปก่อนสำหรับบ้านฟ้านะครับให้กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้าไปก่อนนะครับแล้วพิมพ์รหัส
ใช่ค่ะ
D1 ราคา590 บาทจะได้1กระปุกนะครับสำหรับรหัส D2 1,050 บาทนะครับจะได้2กระปุก พร้อมกับ แว่นตา
แว่นตา
มูลค่า 1,000 บาทนะครับส่วน D3 นะครับ 1,290 บาทจะได้รับแว่นตาเหมือนกันและก็ได้รับเสื้อตัวนี้พร้อมกับลายเซ็นด้วยครับ
อู้
ไม่ได้ยินเหรอเสียงผมไม่ได้ยินเหรอ
งวดนี้สั่งแล้วงวดนี้สั่ง
ได้ยินยังได้ยินเสียงน้องยัง
ได้ยินไหมคะเสียงดัง
ขอดูไมค์ให้หน่อย ก็มีแบตอยู่นะคะ
เอาไว้ตรงกลางได้ไหม จะได้ยินไหมเออโอเคไว้ตรงนี้ได้ยินยังครับเอาลองพูดเลยหนู
วาง
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินบ่
สั่งแล้วครับ3กระปุกขอบคุณครับแม่
ตะกร้าขึ้นฮอตอีกแล้วจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สายตาอะไร
อ่านเถอะบันนี้
สายตาดี
เอา
สายตาดีขึ้นตาไม่บวมค่ะ
อืม
แม่กินเช้าเย็น
แม่ให้ดูง่ายตาเลยเศร้าบวม
เสียงชัดแล้วโอเค
แม่กินเช้าเย็น2กระปุกแล้วดีจริงอ๋อขอบคุณมากครับ
ผมไล่ถึงเดือนแล้วเหรอ น่าจะถึงแล้วมั้ง
ถึงแล้วค่ะ
ก็เลยแบบอ๋อทำไมไวจังสองกระปุก
<laughs> เช้าเย็นไงแบบ
เอาสองกระปุกเช้าเย็นพอดีมันครบ1
ยิ่
เดือน
งเช้าเย็นยิ่งเห็นผลเร็วบอกเลยครับ มาเด้อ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 
แล้วช่องตอกตอกชัดๆครับ บ้านฟ้าเสียง
เสียง
บ้านฟ้าอยู่
เบา
เบา
ไกลกว่า
อ๋อ บ้านฟ้าไม่ได้เสียบไม้นะครับผม
อืมอ๋ออ๋อไม่ได้เสียบไมค์
ลืมไป
ตะเบงนิดนึงตะเบงนิดนึง
บ้านฟ้าไม่ได้เสียบไม้
อืมอันนี้เป็นเสียบไมค์ของพี่ไง
กี่ออเดอร์แล้วคะ
อันนี้เป็นเสียบไมค์ของไอ้ก็จะได้ยินชัด
ฮะ
ได้ยินแล้วเออโอเคเพราะว่าเอาไมค์วางไปข้างล่างแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ตะกร้ามีจำกัดแค่100ตะกร้านะคะรีบกดเด้อ
100 ต่อเก้าเท่านั้นนะครับ
100คือหรือ100ตะกร้าเท่านั้นครับตอนนี้สามารถกดสั่งได้เลยครับ
สั่งมาทานแล้วตา พร่ามัวพอทานแล้วมันเริ่มดีขึ้นบอกเลย
เริ่มดีขึ้น
โอ้รีวิวเยอะมา
เอาจริงจริง
ก
รีวิวปังมากค่ะ
นี่แต่ ส่วนมากแบบว่าใน
มันขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
พี่ตา
ตะกร้าปิวจ้า คุณตาคะตะกร้าปิว
อื ม แม่สั่งไปแล้ว3กระปุกขอบคุณมากครับขอบคุณคุณแม่ติ๊กมากนะครับ
อันนี้มันขึ้นว่าอะไรรอบนี้
ตะกร้าหาย
บ้านฟ้าเหรอ
รอบนั้นเราแก้มันก็ไม่ขึ้นอยู่ดี
ใช่
ใช่ครับ เราก็จนมุมแล้วนะถ้าตะกร้าไม่ปิว
ทานสองกระปุกมองเห็นชัดเจนครับเอ
บ้านฟ้า ตะกร้าหายงับ ตะกร้าหายแล้ว ทานสองกระปุกมองเห็นชัดเจนขึ้นสักครู่นะคะ ไปสั่งในบ้านฟ้าได้นะคะพิมพ์ชื่อ
วันที่
อ่ะโอเคงั้นต้อง
ได้เลย
ปักได้อีกทีวันที่
ย้ายมาบ้านฟ้าละ
4 นะครับ
แม่สั่ง3 รอบแล้วเขาบอกแสดงว่าแม่เป็น
ได้
FC ตัวจริง
ญาติเท่าสั่งไม่เป็นครับกินแล้วเสียงดีไหม
หนึ่งกระปุกมีกี่เม็ดครับผมหนึ่งกระปุกมี30
กินแล้วตาดีนะ
30 แคปซูลค่ะ
แคปซูลนะครับ
ขึ้นว่าอะไรรอบนี้ ขึ้นว่าอะไร
ยาเท่า
กินแล้วเสียงดีไหมบำรุงตาค่ะ
โดนหนึ่งวัน
หรอ
แม่
เอ๊ะมัน
ยาเท่า
โดนหนึ่งวัน
บำรุงตานะครับไม่
สั่งไม่เป็น
มีช่องสำรองไหม
ได้บำรุงเสียงนะ
มี
จะต้องต้าวหยองมีสองช่องนั้นหมดแล้ว
ไปแล้วเหรออันนี้เรามี1 วัน
งั้นก็ไปบ้าน
ตะกร้าเรา
มันขึ้นว่าอะไร
ตะกร้าเราไม่เป็นไรแต่ว่าช่อง
อืม
โดนเตะตะกร้าเฉยๆต้องจบไลฟ์ก่อนนะค่อยเห็น
ไม่กินแล้วมันขึ้นว่าอะไร อ๋อ
ไปบ้านของ ท็อปไหมล่ะ
ไลฟ์ช่องคุณท็อปได้ไหมคะ TikTok
ลองดูไหม
ได้ครับ TikTok
ลองดู ตามไปช่อง
แต่ว่า
ต้อง
พี่ท็อปจะไม่ได้ตั้งค่า
ต้องตั้งอันนั้นก่อน
ได้ตั้งแบบเดียวก็ได้
creator
เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้
ใช่มันดึงแบบเดียว
อ่ะโอเค
แล้ว
ต้องสมัครเป็น creator
ช่องของน้องต้าวหยองแก้ได้ไหมไม่ได้
ปกติเคยปักตะกร้าไหมคะคุณท็อป
ยังเลยครับ
อ๋อเปิด
นะต้องสมัครก่อน
พี่แม่มาเปิดอันนี้ก่อน ปิดก่อนเลย เดี๋ยวไปบ้านฟ้าก่อนค่ะไปบ้านฟ้าตามมาบ้านฟ้านะคะ
เดี๋ยวไปบ้านฟ้าก่อนนะคะ
อ่ะไปบ้านฟ้าก่อน
ยายเพิ่งกินหมดไปครึ่งกระปุกสายตาดีขึ้นรู้สึกว่าแววตาก็สวยนี
อ่าแววตาดูสดใสขึ้นใช่ไหมจากที่แบบว่าตาแดงๆอย่างเงี้ยบางคนแบบแพ้แสงเนาะแพ้แสงแพ้ลมตาแดงน้ำตาไหลอย่างเงี้ยสุขภาพตาคือแบบว่าการที่เรามองเห็น คนอื่นมองเห็นตาเราน่ะตาเราก็จะดูใสดูสุขภาพดีขึ้นไง สิมาตาแดงที่จังค้นห้องไห้สามมือกับบ่ได้เด้ <laughs> นั่นวะ
บ้านฟ้าถามสั่งยังไงคะ
ต้องกดที่ลิงก์ก่อนนะครับ
กดที่ลิงก์ก่อนอันดับแรก
ลิงก์ผมปักอยู่ตรงใต้คอมเมนต์นะครับกดเข้าไปในลิงก์ปุ๊บมันจะเด้งขึ้นข้อความนะครับแล้วก็พิมพ์ D1 D2 D3
ครับ
D1 นี้คือ1กระปุก D2 2กระปุก D3 3 กระปุกนะครับผม
3 กระปุก
อันนี้นอน
D1 ในราคา590
590
แต่ไม่ได้ลงใช่ไหม
บาท D2 1,050 บาทแต่ว่า
ของ TikTok
D3 นี้เรามีของ
ของแถมตั้งแต่ D2 แล้ว D2 นี้
ไม่เป็นไรหรอก
ดีสาม
ปิวไปแล้ว จะมีของแถมนะครับผมจะเป็นแว่นตาครับผมแว่นตาตัวนี้แล้วก็จะมีเสื้อที่ผมใส่ในนี้นะครับผมในราคา
อ่า
1,290 บาทนะครับผมจากปกติคือราคา 4,000 กว่าบาทเลยนะอันนี้คือลดแบบมากๆ
อ่าฮะ
เดี๋ยว
ซึ่งแว่นตาตัวนี้ที่แถมไปมูลค่า 1,000 บาทนี่คือ
พี่ท็อปขออนุญาตเข้าไลน์ปักลิงก์หน่อยนะครับ
ได้
ขอรูป หลังไหมลูกเรา
สั่งสองกระปุกได้1,020 บาทลดไปตั้ง30 บาท
เออโอเคไม่ได้ เออตรงนี้ก็ได้
คือในตะกร้าน่ะมันจะกดดีเพราะว่ามันมีส่วนลด
อืม ปักหมุดโอเค
โอเคได้แล้วครับกดที่ลิงก์กดที่ลิงก์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์รหัส
ปักหมุดให้แล้วนะ
โอเค
สินค้านะครับ
ปักลิงก์ให้แล้วนะครับทั้งสองเพจเลยนะครับ
สั่งแล้วครับ3กระปุกขอบคุณครับ
เหมือนเราหมดเลย
สั่ง3กระปุกได้
สั่งได้สั่งออก1,203อ๋อหมายถึงว่าในตะกร้าใช่ไหมมันจะลดเหลือ1,230 บาท
มันแล้วแต่คนแล้วแต่ TikTok ของแต่ละคนว่ามันมีส่วนลดเท่าไหร่
อ่า อือฮึ
อะไรนะ2กระปุกได้1
สามกระปุก
อ๋อ ไม่2กระปุกได้1ลด30 บาท
อืม
อันนี้ลด60
เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ดูบ้านฟ้าอยู่นะครับแล้วอยากสั่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วทาง หมุดคอมเมนต์นี่แหละ ใครที่จะสั่งต้องกดลิงก์เข้าไปก่อนนะครับกดลิงก์เข้าไปก่อนแล้วพิมพ์รหัสนะครับซึ่งมีรหัส3ตัว D1 D2 D3 มาฟัง D1 คือ1กระปุก590 บาท D2 คือ2กระปุก1,050 บาทแถมแว่นตากรองแสงกันแดดกันลมมูลค่า 1,000 บาทไปด้วยครับส่วน D3 นะครับ 1,290 บาทแถมแว่นตาเช่นเดิมพร้อมกับเสื้อตัวนี้นะครับพร้อมกับลายเซ็นต้าวหยองแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ไป3กระปุกครับ
เก็บไปทางรับเก็บไปทางได้เสื้อไหมครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมขอแค่
เก็บปลายทางได้เหมือนกันครับ
3กระปุกขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าใครที่ รับ6กระปุกก็คือได้เสื้อ2ตัวแว่นตา2ตัว
อยากได้เสื้อแถมคนใส่ครับนะ มีเซลด้วยนะมีเซลด้วยมีแวะมาเซล
ไปเข้าห้องน้ำคือเดี๋ยวกูบอก
แตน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 อ่ะมาเล่าถึงสรรพคุณกันดีกว่า นะครับสรรพคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับช่วยป้องกันดวงตาของคุณนะครับ ไหนล่ะ <laughs> ช่วยบำรุงดวงตาสุขภาพดีขึ้นฟื้นฟูจอประสาทตานะครับลดอาการตาผ้ามัว ต้อกระจกต้อลมเอยนะครับดีขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่โดนลมโดนแสงบ่อยๆนะครับไม่ทำให้ดวงตาอักเสบและก็ตาบวมแดงด้วยครับ ใครที่ตาเสื่อมหรืออะไรนะครับก็สามารถทานได้เลยปกป้องดวงตาของเอา
แล้วก็
<laughs> บอกก่อนบอกกัน
ไม่แล้วก็ใครที่แบบว่าคือ มันปล่อยตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยปล่อยแบบว่าจะเป็นอะไรก็เป็นแบบค่อยไปหาหมอเทียวอย่างเงี้ยคือทุกคนมันไม่ใช่นะครับดวงตานี้ก็คือมันก็มีอายุของมันแหละแต่แค่มันยังไม่ถึงเวลาของทุกคนนะแค่นั้นเองครับผมป้องกันดวงตาของคุณนะครับผมเรื่องสายตาแต่ถ้าเรายังไม่ใส่ใจดูแลนะครับผมผลสุดท้ายแล้วเราต้องไปเสียเงินให้กับดวงตาเพราะฉะนั้นนะครับผมป้องกันไว้ดูแลตั้งแต่ตอนนี้เลยครับผมดูแลดวงตาคู่สวยของคุณ
อืม อืม อืม
ให้อยู่กับ
คนบอกว่าลองเพลงจะลองจากเพลงแม่จ้า
สั่งก่อนอีก5ออเดอร์ค่ะ
ใช่ถ้าออเดอร์ร้องเลยหนึ่งเพลง
สั่งก่อน5ออเดอร์จะรอให้ฟังเลย
กดพิมพ์รหัสมาเลยค่ะ พิมพ์รหัสมาด่วนๆเลยบ้านฟ้า
มี JBL นะอยู่หลังรถ
เออว่าบ่ได้เด้อมีลำโพงส่วนตัวเด้อ
ทวนรหัสหน่อยค่ะ
อะไรนี่แม่เอาภาษาลาวกลับมา
จังได๋สิอ่านออกนะครับบัดเนี้ย
แม่อยากได้ต้องเฮ็ดจังได
แม่อยากได้
อ๋อ
ที่ลาว
แม่ครับแม่อยู่ทางฝั่งลาวครับผมเพิ่นอยู่ในบ้านฟ้าตอนนี้ครับคันแม่อยากได้เนาะเห็นบ่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้น่ะในคอมเมนต์น่ะสิขึ้นตลอดเลยน่ะชื่อนั่นน่ะให้แม่กดเข้าไปก่อนครับกดตึ๊กเข้าไปแล้วจะพิมพ์รหัสได้3รหัสซึ่งแม่เลือกได้เลย
แม่ แม่ทางบ้านฟ้า
D1 1กระปุก590บาท D2 2กระปุก1,050บาทแถมแว่นตา 1,000 บาทแม่ D3 3กระปุกแถมแว่นตา 1,000 บาทพร้อมเสื้อตัวนี้แม่พิมพ์ได้เลย
แต่น้อง
D1 D2 หรือ D3
ที่ว่าบ้านฟ้า
พิมพ์ต้องแต่ว่าแม่ต้องกดลิงก์เข้าไปก่อนเด้กดลิงก์เข้าไปแล้วก็พิมพ์
เชียร์ให้ เดี๋ยวคือ